อยู่นี้มีผีลอยตามน้ำมา
อุ้ย อุ้ย
มีคนลอยตามน้ำมาจมน้ำค่ะ
ผี มีผี จมน้ำเหรอ เยอะไหม
สามสี่คน
นานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
อ๋อ
อุ้ย
แต่พี่ไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่ทำอะไรเขาก็เขาไม่ทำอะไรพี่
อ๋ออุ้ยดาวดาวน่าเสียเลย
น้องเห็นไหม เคยเห็นไหม
เคยเห็น
เขาเล่าให้ฟังเหรอ
พี่ชายหนูเคยเห็นผีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งที่บนได ไม่เป็นไรแต่ว่าพี่คนนั้นเขาป่วยป่วยแล้วเขาไปบ้านพี่สาวของเขาเขาไปไม่ทันก็เลยเขาเสีย
อ๋อ อ๋อ
เขาดราม่าแล้ว
<laughs>
แต่ตอนหนู ขึ้นบันไดลงบันไดเขาจับมือหนูแล้วหนู
อุ้ย
กระโดด
ที่ไหนอยู่บ้านเราเหรอ
ค่ะ
น้องมีจิตสัมผัสบ่
<laughs>
เขาเอิ้น sixth sense
ใช่ไหมเจอบ่อยไหม
เจอบ่อย
เหรอ
จับมือหนูบ่อย
แถวนี้มีไหมแถวนี้มีไหม ตรงเนี้ยนะมี
หนูเคยเห็นไหม
มีเหรอ
ตรงนี้อ่ะ
เคย อ๋อตรงนี้ไม่มี
โอเค <laughs> โลโล
อยู่ที่บ้านหนูใช่ไหมคะ
อ๋อ
ที่บ้านหนู มีผี ผีมีลูก
อ๋อผีมีลูกอุ้ย
หนูเห็นเลยเหรอ
น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวเพราะว่าแต่ก่อนหนูกลัวแต่ตอนนี้หนูหยุดกลัวแล้ว
อ๋ออ่ะกินจิ้งหรีด <laughs> ดาวมอง มีไหมเนี่ยไม่มีเนาะแถวนี้เนาะ
ไม่มี
โอเคโอ้ย
แต่ถ้าว่าเราไปทำอะไรเราไปออกกำลังกายอ่ะ
อ๋อ
เราต้องหยุดถ้าไม่หยุดก็มี
อ๋อ
ผีคนหนึ่งจะมา
โอ
ออกกำลังกายด้วย
้
คือเวลาเขาออกกำลังกายผีกับสิมาแลนนั่มบอก
ใช่ไหม
ผีจะมาออกกำลังกายด้วยเหรอ
ก็คือเหมือนเวลาเราไปออกกำลังกายแล้วอะไรนะเครื่องมันจะต้องหยุดใช่ไหมอ๋อห้ามห้ามห้ามเอาไว้อย่างนี้ ก็คือต้องทำให้มันหยุด เออ
สรุปคือเวลาวิ่งก็ให้กดหยุด
เวลาวิ่ง เหมือนว่า เราวิ่งเจอศพอะไรเราอย่ายืนมองอย่ายืนมองศพนั้นได้สิบนาทีศพนะ ศพวิญญาณ ของศพนั้นเดินตามเรา
อ๋อ
อ๋อ อุ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยจริงเหรอคือเวลาเราเจอศพเราจะอย่าไปหยุดดูสิบนาที
อ่า
ศพจะตามเรามา
โอ
อันนี้น้องบอกนะคะทุกคนอันนี้น้องบอกความเชื่อส่วนบุคคลนะคะความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ
้
เออ